สยามทาคาชิมายะห้างสรรพสินค้าญี่ปุ่นขนาดแท้แห่งเดียวในประเทศไทยณไอคอนสยาม ฉลองครบรอบ หก ปี จัดเต็มความสุขสุดยิ่งใหญ่ สยามทาคาชิมายะ Six Anniversary ภายใต้คอนเซปต์ The New Age and Luck This ตอกย้ำความฟินสุโกยกับเทศกาลขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิมในงาน The Wagashi Japanese Food Craft and Ikebana Festival ค่ะ พบกับบรรยากาศเทศกาลขนมญี่ปุ่นดั้งเดิม สัมผัสประสบการณ์สุด exclusive กับเมนูสุด create โดย แปด เชฟจาก แปด ร้านดัง ที่บินตรงจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อมอบความสุขสุดพิเศษให้กับผู้ที่มาร่วมงานโดยเฉพาะค่ะ ภายในงานยังได้กระทบไหล่กับฟิล์มธนภัทรนักแสดงหนุ่มผู้หลงใหลในเสน่ห์ของวัฒนธรรมญี่ปุ่นขั้นสุดอีกด้วยค่ะ
ก็เมื่อกี้นะครับ ได้ไปเดินทั่วๆงานแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ งานนี้นะครับมีถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ที่สยามทาทาคาชิมายะนะครับ ก็มีวากาชินะครับ ก็เป็นขนมญี่ปุ่นนะครับ มีหลากหลายประเภทเลยนะครับ ก็ บอกได้เลยว่า มามันเยอะจนคิดไม่ถึงอย่างแน่นอนนะครับ มีงานคราฟต์นะครับ ก็เป็นเป็นงานศิลป์เป็นงาน handmade ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีอาหารด้วย ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ มาเดินมาเที่ยวมากินกันได้ ก็เรียกว่า อิ่มครบจบในที่เดียวครับ จริงๆชอบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศผู้คนอาหารแล้วก็ขนม เพราะว่าก็จริงๆก็ไปทุกปี ก็อยากให้ทุกคนถ้าใครไม่สะดวกเดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็อยากให้มาที่งานนี้นะครับ ก็บอกอย่างที่บอกไปว่าอิ่มครบจบในที่เดียวจริงๆ